วัสดีค่ะ วันนี้บิงโกก็จะมาแนะนำนะคะคลิปวิดีโอขั้นตอนการนำเมล็ดผักสลัดลงฟองน้ำนะคะ แบบระบบไฮโดรโปนิกนะคะ โดยการทำการเพาะเมล็ดนะคะ จากการสเปรย์น้ำลงกระดาษทิชชู่แล้วโรยเมล็ดหน้ากระดาษทิชชู่นะคะ เสร็จแล้วปิดนะคะ ก่อนที่เราจะงอกแบบนี้นะคะ เราปิดแล้วนำเข้าตู้เย็นประมาณ 12 ถึง 24 ชั่วโมงนะแล้วเพื่อกระตุ้นการงอกของเมล็ดแล้วนำออกจากตู้เย็นนะคะ มารองอกอีกประมาณ 12 ถึง 48 ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอัตราการงอกของเมล็ดแต่ละบริษัทแต่ละเจ้า แล้วก็แต่ละสายพันธุ์ บางตัวอาจจะงอกหลังจากออกจากตู้เย็นในเวลาประมาณ 6 ถึง 12 ชั่วโมงแรกนะคะ สามารถลงได้เลยเมื่อรากงอก แต่แนะนำว่าเวลาจะลงฟองน้ำตอนรากงอก แนะนำให้ลงช่วงเวลาที่ยังมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เพียงพอสัก 3-4 ชั่วโมงแรกของการลงวันแรกนะคะ เพราะว่าเมื่อเราลงเสร็จแล้วเราจะนำเขาไปรับแสงทันทีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราออกจากตู้เย็นแล้วรองอก อันนี้ประมาณ 36 ชั่วโมงหลังจากที่แช่ตู้เย็น 12 แล้วรองอกข้างนอกอีก 24 นะคะ เมล็ดก็จะมีรากงอกออกมาเป็นขาวๆแบบนี้ เราก็จะคีบนะคะ ใช้อุปกรณ์แตะน้ำเป็นครีมตัวนี้นะคะ แตะน้ำให้เปียกแล้วก็ ไปดึงเมล็ดในอย่างเงี้ยค่ะ ในกล่องเพาะออกมานะคะ แตะ มันก็จะติดออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมานำมาลงหน้าฟองน้ำลงไปให้สุดโคนรากเลยนะคะ รากของต้นแบบนี้ค่ะ เราก็ลงไปอย่างนี้นะคะ ให้รากจมลงไปในฟองน้ำให้หมดนะคะนำตัวเมล็ดสีดำหรือสีขาวตั้งขึ้นมา ตัวสีขาวๆนี่คือตัวรากนะ เอาลงไปจมสุดเลยนะ ในฟองน้ำค่อยๆดันลงก็ได้นะคะ อุปกรณ์นะคะ การลงเมล็ดแบบนี้เขาก็เป็นการเรียกว่าเพาะให้งอกนะคะ ก่อนแล้วก็ลงเหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่สามารถแยกออกว่าทางไหนคือด้านหัวและด้านที่จะเป็นรากของเมล็ดผักนะคะ ถ้างอกก่อนสีขาวๆด้านที่งอกออกมาก็คือด้านที่เป็นรากนะคะ เราก็นำด้านที่เป็นรากลงไปในฟองน้ำนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆดัน บางคนอาจจะใช้เป็นอุปกรณ์ไม้แหลมปลายทู่นะคะ ค่อยๆลงนะคะ อันนี้เห็นไหมจะมีประมาณนี้เราก็นำลงไปนะคะ ลงช่องปลูกนะคะ แบบนี้นะคะ ลงไว้แบบนี้ ลักษณะความสูงที่อยู่เหนือขึ้นมาก็จะเป็นความสูงที่เป็นตัวเมล็ดนะคะ อยู่ขึ้นมาด้านล่างเนี่ยเราจะลงไปหมดเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยจนเขางอกแล้วก็มีใบเขียวขึ้นนะคะ เพราะว่าจะส่งผลทำให้ต้นยืดนะคะ ก็ลงไว้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำให้มีครึ่งหนึ่งของฟองน้ำนะคะ ด้านข้างให้มีครึ่งหนึ่งของฟองน้ำตลอดแล้วก็นำไปรับแสง ถ้าสมมุติ 1-3 วันแรกแนะนำว่าให้รับแสงเช้าประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ไปจนถึงประมาณ 5-7 วันของอายุผักจากที่เราเสียบนะคะ ก็เพิ่มเลเวลไปเป็นวันที่ 4 เป็นสัก 5 ชั่วโมงนะคะ จนประมาณอายุผัก 5-7 วันเราถึงจะค่อยมาเริ่มเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยสำหรับเลี้ยงดูนะ ในระหว่างนี้เราจะเลี้ยงน้ำเปล่านะคะ จากวันที่เราเสียบวันแรกไปประมาณ 5-7 วันเราถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ย AB นะคะ